ควรจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนถามตัวเองว่าตัวเองเชื่อคนที่ทักไหมแคร์ไหมถ้าแคร์ก็ไปเปลี่ยนซะหน่อย ถ้าไม่แคร์ก็เซ็นต่อไป
อืม
อย่างนี้
หลวงพ่อครับทำไมบางคนเนี่ยถึงเชื่อถึงว่าลายเซ็นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราเองได้ครับ
คงไม่ใช่แนวทางพุทธนะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราอยู่ในสังคมผสมผสานและศาสตร์เหล่านี้ก็มีท่านผู้รู้
ครับ
มีท่านผู้รู้ผู้อธิบายแนะนำ
อืม
หลายคนพอเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นถ้าหลวงพ่อจะพูดก็เหมือนอย่างเวลาซื้อลอตเตอรี่
ครับ
คนถูกก็มี
อืม
คนไม่ถูกก็มี
อืม
ไม่ได้หมายความว่าถูกทั้งหมดงั้นลายเซ็นก็เหมือนกันถ้าเปลี่ยนแล้วดีหมดก็คงจะไม่ต้องเรียนหนังสือ ก็เปลี่ยนลายเซ็นเอาแต่ว่ามันก็มีถูกด้วยมีผิดด้วย
เออ อืม แล้วความเป็นจริงอะหลวงพ่อ การเปลี่ยนเนี่ยมีผลมากน้อยแค่ไหน
หลวงพ่อมองในมุมพระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์ท่านจะเซ็นชื่อให้อ่านง่ายอ่านง่ายๆพอให้เข้าใจว่าเป็นลายเซ็นของใครแล้วก็ ปลอมแปลงยาก
อืม
คือให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับ
ซึ่งในทางสงฆ์ในเวลาเซ็นชื่อเนี่ยจะเน้นหนักเป็นเป็นข้อบังคับของสงฆ์เลยว่าให้มีคำว่าพระนำหน้า
อ๋อ
และห้ามเซ็นเป็นภาษาอังกฤษห้ามเซ็นเป็นอักษรที่แบบที่มันอ่านไม่ได้มัน
อ๋อ
มันไม่บ่งอะไรเลยเป็น
เป็นแบบเส้นๆไม่ได้เลย
เส้นๆอะไรอย่างเงี้ยในทางสงฆ์ไม่นิยม
อ่า ต้องเขียนเป็นตัวตัว
อ่านไม่ออกก็ได้แต่ว่าให้ให้เดาได้ว่าเป็นลายเซ็นแนวลักษณะนั้น
อืม ถ้าเราคุยในบริบทนี้ บางคนบอกว่าคือลายเซ็นถ้าเกิดว่าคุณไปเซ็นเยอะเลยเกินไปเนี่ยยุ่งเหยิงอ่ะชีวิตมันจะดูยุ่งยาก
ก็นั่นก็เป็นความเห็นของอาจารย์ผู้ทำนายลายเซ็น
อืม
เราก็ไปเถียงท่านไม่ได้นะท่านก็มีความรู้เรื่องนั้นแล้วก็ปรากฏว่าอาจารย์ที่ดูเรื่องลายเซ็นเนี่ยร่ำรวยมีเงินมีทองนะ
อืม
เพราะมีคนเชื่อถือมีคนปฏิบัติตาม แล้วหลายคนก็ปฏิบัติตามแล้วชีวิตก็รู้สึกว่าแก้ปัญหาได้ก็นั่นก็เป็นความเชื่อเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลที่ต่างไปจากคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย
อืม
คือเป็นหมวดความเชื่อ
ถ้าเกิดผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอยากจะถามหลวงพ่อว่าอ้าวหลวงพ่ออย่างนี้คือมีคนทักมาหลายคนแล้วว่าลายเซ็นไม่ดีเนี่ยอยากจะไปเปลี่ยนเนี่ยควรจะเปลี่ยนไหม
แต่ควรจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนถามตัวเอง ว่าตัวเองเชื่อคนที่ทักไหม
อืม อืม
แคร์ไหม
ครับ
ถ้าแคร์ก็ไปเปลี่ยนซะหน่อย ถ้าไม่แคร์ก็เซ็นต่อไป
อืม
อย่างนี้
คนบางคนคือไม่มีคนทักหลวงพ่อแต่ว่าทักตัวเองแบบทำไมชีวิตมันไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยเปลี่ยนลายเซ็นดีไหม
ก็ก็นั่นแหละเขาเชื่อนะเขาเชื่อก็หาหาครูบาอาจารย์หาคนเปลี่ยนให้
เออ อืม
ก็มีนะที่เคยเห็นแล้วบางทีเซ็นยุ่งเหยิงชีวิตยุ่งเหยิงปวดหัวตัวร้อนตลอด
อืม
พอเปลี่ยนแล้วเซ็นง่ายๆโล่งๆก็มีมีแต่เรามันตามเก็บสถิติไม่ได้นะ
อืม ครับ
ไปตามเก็บไม่ได้หรอก
อืม สุดท้ายเนี่ยหลวงพ่อคนที่บางคนไม่มีลายเซ็นเลยอ่ะมีชื่อก็เขียนชื่อเลยอย่างเงี้ย
เขียนชื่อก็ถูกแล้วอ่านง่ายดีนายดำนายดีนายแดงก็ก็เขียนตามนั้นเลยก็ไม่เห็นมีอะไรก็ไม่ต้องไม่เซ็นอะไร
เออ อืม
เขาก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าพูดในมุมมองคือ คนที่เชื่อเรื่องลายเซ็นเนี่ยจะเป็นคนเมืองคนชนบทไม่มีใครสนใจ
อื ม คนที่ต้องเซ็น
คนที่ต้องเซ็น
ถ้าเกิดถามไปในพระไตรปิฎกหลวงพ่อเคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหม
ไม่มีเรื่องพวกนี้
อืม
พวกนี้เป็นเรื่องพวกมงคลตื่นข่าว
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าเป็นกระแส
เออ
พุทธเจ้าใช้ศัพท์ว่าตื่นตามกระแส
อ๋อ
แล้วก็ซาซาไป
อืม
ไม่ใช่จีรังยั่งยืน
อืม
พระพุทธเจ้าให้เชื่อเรื่องกรรม
อืม
เชื่อผลของกรรม
ครับ
ศาสนาพุทธสอนแนวทางนี้
อืมเข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เยี่ยมพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก